ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของบอร์ด Kidbright กันต่อนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับการทำโปรเจกต์โครงงานต่างๆนะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือจะเป็นโครงงานที่จอดรถนะครับ หรือว่าอาจจะเอาไปประยุกต์ ในได้หลายโครงงานได้นะครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูการทำงานของมันก่อนนะครับ การทำงานของมันก็คือนะครับ กรณีที่นะครับมีรถนะครับรถวิ่งผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ อย่างเช่นรถวิ่งผ่านนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะครับ พอเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่ามีรถวิ่งผ่านนะครับ เจ้าตัว servo ก็จะทำงานก็จะดึง ที่กั้นกั้นรถขึ้นมานะครับ พร้อมกับมีไฟบอกสถานะนะครับ แจ้งเตือน แล้วก็อีกอันนึงก็คือ จอ แอล อี ดี นะครับ บอกจำนวนสถานะของรถที่เข้ามานะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีรถเข้ามาอยู่แล้ว แปด คันนะครับ ถ้ารถวิ่งเข้ามาอีก หนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น เก้า คันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในแต่ละวันเราก็สามารถรู้ได้ว่ามีรถวิ่งเข้ามาใช้บริการของเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในการ ทำที่จอดรถได้ แล้วก็ไปประยุกต์ปรับปรุงนะครับนำไปปรับปรุงเพื่อให้พัฒนาโปรแกรมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู อันแรกเรามาดูที่บอร์ด Kidbright นะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ยเจ้าตัวบอร์ด Kidbright นะครับ เจ้าตัวบอร์ด Kidbright มันจะมีตัวเซ็นเซอร์มาติดมากับบอร์ดแล้วนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์วัดระดับแสงนะครับ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ
คุณแม่เยี่ยมให้ฟังแล้วรู้สึก
ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อ เซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับวัตถุ นะครับ ตรวจจับวัตถุสิ่งกีดขวางนะครับ ก็คือเจ้าตัว ไอ อาร์ sensor นะครับ ไอ อาร์ sensor ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ไอ อาร์ sensor เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ขานะครับ ขาแรกขา วี ซี ซี ขา วี ซี ซี ขา ground ขา out นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูกันต่อ ขา วี ซี ซี นะครับ เราก็ต่อเข้ากับ ตัว ห้า โวลต์ของบอร์ด Kidbright นะครับ เราก็ต่อสายไฟเข้ามานะครับ ต่อสายไฟมาแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือไปเสียบที่ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งตัว เซนเซอร์เนี้ยนะครับจะ รับค่าไฟอยู่ที่ สาม โวลต์ถึง ห้า โวลต์นะครับ เราก็มาเสียบที่ ห้า โวลต์นะครับ ต่อไปเราขา ground ก็มาเสียบที่ช่องกาวนะครับ สีดำใส่สีดำนะครับ แล้วก็ขา out นะครับ ขา out เราก็จะมาเสียบที่ช่อง in นะครับ ดูที่ in นะครับ in เนี่ยจะมีที่บอร์ดนะมันจะมี in หนึ่ง in สอง in สาม in สี่นะครับ เราเลือก in ไหนก็ได้นะครับ แต่เวลาเราเขียนโปรแกรมเราก็เลือกให้ตรง กรณีนี้เราเลือก in หนึ่งนะครับ ในโปรแกรมเราก็ต้องเลือก in หนึ่งเช่นกันนะครับ โอเค เมื่อต่อเซนเซอร์เสร็จนะครับดังภาพเนาะ เราต่อเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตัว servo นะครับ servo ก็จะมีสายข้อมูลอยู่สามเส้นเหมือนกันนะครับตัวสีส้มนะครับสีส้มก็คือสาย Data นะครับ สาย Data เนี่ยก็จะมาต่อที่ ช่อง สิบแปด นะครับที่ตัวบอร์ด Kidbright ช่อง สิบแปด นะครับแล้วก็สายสีแดงก็จะเป็นสายไฟก็จะมาต่อที่ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ นะครับสายกาวก็จะมาต่อที่ ground นะครับ โอเคเมื่อเราต่อสายไฟเรียบร้อย
ครับ หลังจากที่เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะมาดูในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ เราก็จะมาที่คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์แล้วก็เป็นกำหนดตัวแปร x นะครับกำหนดตัวแปร x ให้มีค่าอะไรนะครับ เราก็ ตัวนี้ตัวแปร x เนี่ยเราจะใส่ค่าตัวเซนเซอร์ ไอ อาร์ ให้มันครับ เราก็จะมาที่ ไอ โอ นะครับ แล้วก็อ่านสถานะ input หนึ่งนะครับ อ่าสถานะ input หนึ่ง สังเกตดูว่า input หนึ่งนะครับ พอกดพอกดตรง list box ตรงนี้นะครับ list input หนึ่ง มันจะมีค่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือตรงช่อง in in หนึ่ง in สอง in สาม นะครับ ในกรณีนี้นะครับที่เราเสียบสาย เราเสียบไว้ที่ in หนึ่ง เราก็เลือก in หนึ่ง นะครับ อ่าต่อมานะครับ ต่อมาเรา มา ใส่ค่า วนรอบให้มันนะครับ วนรอบ แล้วก็ ตะกะมาที่ นี่นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้มาต่อนะครับ ถ้านะครับ ถ้านะครับ ถ้า input หนึ่งนะครับ input หนึ่งเท่ากับเท่ากับค่าอะไร ถ้า input หนึ่งเท่ากับค่า ศูนย์นะครับ input หนึ่งเท่ากับศูนย์เราจะให้มันทำอะไรนะครับ อย่างเช่นเราจะให้มันเปิด เปิดไฟนะครับ เปิดไฟเราก็จะมาที่ ตัว ไอ โอ นะครับ แล้วก็เขียนสถานะ ยู เอส บี นะเราก็เลือกมานะครับ ให้มันเปิดเราก็เลือกเปิดนะครับ พอเลือกเปิดเสร็จ พอเปิดไฟเสร็จเราจะให้มันทำอะไรต่อ เปิดไฟเสร็จอ่า ให้ servo ทำงานนะครับ มาที่ servo ให้ servo ทำงานนะครับ servo ขาเข้านะครับ เอา เนี่ยตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ กรณีนี้นะครับตัว servo นะครับ สายสีเหลืองที่เราเสียบไปที่ช่อง สิบแปด เราก็เลือก สิบแปด นะครับ อ่าให้ช่องเสียบที่ สิบแปด หมุนไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ค่าให้มัน เราจะหมุนไปที่ กี่องศา เก้าสิบ ดับเบิลคลิกเข้าไปในช่องนะครับเขียนตัวเลขเก้าสิบนะครับ อ่าต่อมา พอเขียนสถานะ ยู เอส บี ให้ไฟเปิดให้ servo หมุนนะครับก็ทีนี้จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ให้แสดงข้อความ นะครับ ที่จอ แอล อี ดี นะครับให้มันแสดงค่าอะไร ทีนี้จอเนี่ยให้มันแสดงค่าอะไร นะครับ ก็คือให้แสดงค่าของตัวแปร x นะเราก็ใส่ตัวแปรให้มัน แปร x จะให้มันแสดงค่า x นะครับก็คือจำนวนที่รถวิ่งเข้านะครับเราใส่ ทีนี้รถวิ่งเข้า ตอนนี้ตัวแปร x มัน มีค่าเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับที่รับค่ามาจากเจ้าตัว ไอ อาร์ นะครับเราก็กำหนดมากำหนดให้มันใหม่นะครับเราจะเพิ่มค่าให้มันเพิ่มทีละหนึ่งยังไงนะครับ แล้วก็ตัวแปร x กำหนดตัวแปร x มาแล้วก็มาที่ นะครับ ทีนี้ เราก็ให้ตัวแปร x นี่คัดลอกเอา ตัวแปร x เพิ่มค่านะครับเพิ่มค่าทีละเท่าไหร่ เพิ่มค่า เพิ่มค่าทีละหนึ่งให้ตัวแปร x นะครับเพิ่มค่าทีละหนึ่งนะพอมันเพิ่มค่าทีละหนึ่งเสร็จ เราก็หน่วงเวลาให้มัน หน่วง หน่วงเวลานะครับอันนี้ใส่สักหนึ่งก่อนอ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่มัน ตัว ไอ อาร์ infrared มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับให้เปิดสถานะ ยู เอส บี ก็คือเปิดไฟนะครับ servo ทำงานนะครับแล้วก็จอ แอล อี ดี แสดงสถานะ แสดง ตัวแปร x ออกมานะครับพร้อมกับบวกค่าทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับทีนี้ต่อมาก็ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ปิด นะให้ ยู เอส บี ปิดนะครับ แล้วก็ให้ตัว servo ให้ servo กลับมาณตำแหน่งเดิมก็ใส่ศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเขียนโค้ดเสร็จแล้วก็อัปโหลดนะครับอัปโหลดเข้าไป อัปโหลดไปยังบอร์ดนะครับ รอจนกว่ามันจะผ่านนะครับ กำลังตรวจสอบ อ่าพอมันขึ้นตกลง ก็แปลว่าผ่านเรียบร้อยนะครับโอเคเรากดตกลงไปนะครับ พอกดตกลงเสร็จเราก็จะมาทดสอบนะครับว่าการทำงานของมัน เป็นไปตามที่โค้ดเราเขียนหรือไม่นะครับ มีที่มีรถวิ่งผ่าน นะครับรถวิ่งผ่าน ปึ๊บอ่า นะครับ คันที่หนึ่งผ่านไปแล้ว คันที่สองอ่า คันที่สาม นะครับคันที่สี่ ชั้นที่ห้า ครับโอเคประมาณนี้นะครับ ก็นำไปประยุกต์ครับแล้วก็เพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานนะครับโอเคครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้ามาว่ากันใหม่สำหรับเจ้าตัวบอร์ด Kidbright ครับสวัสดีครับ